ขอสอบถามท่านกรรมาธิการที่ขอสงวนความเห็นนะครับ
ครับ
มีท่านผู้ใด
มีครับท่านประธานครับ
ท่านพิจารณ์จะเป็นผู้แปรยติสงวนคำแปรยตินะครับ
ครับ
งั้นก็เชิญท่านพิจารณ์ครับ
ขอบคุณครับท่านประธานครับท่านประธานครับก่อนที่ผมจะเริ่มอภิปรายผม อยากจะขอเวลาใช้เวลาหารือกับท่านประธานสักเล็กน้อยครับท่านประธานครับเนื่องจากว่าผมได้มีการขอท่านประธานนะครับในการใช้ภาพประกอบการอภิปรายนะครับแล้วก็ได้รับทราบว่าท่านประธานได้ วินิจฉัยแล้วนะครับแล้วก็ไม่อนุญาตนะครับทีนี้อย่างนี้ครับท่านประธานผมจะขอเรียนปรึกษาท่านประธานแบบนี้ครับ ภาพสไลด์ที่ผม นำขอเนี่ยนะครับมีทั้งหมด3ชิ้นด้วยกันนะครับ รายละเอียดแล้วก็เนื้อหาข้อมูลทั้งหมดนะครับที่ปรากฏในทั้ง3ภาพนั้นผมนำข้อมูลมาจากเอกสารขาวคาดแดงนะครับตั้งแต่ปีงบประมาณ 2559 ถึงปัจจุบัน ซึ่งเป็นข้อมูลนะครับที่ปรากฏอยู่บนเว็บไซต์ของสำนักงบประมาณ ที่เผยแพร่นะครับต่อสาธารณะสามารถดาวน์โหลดเห็นได้นะครับ ด้วยเหตุนี้นะครับจึงอยากจะเรียนท่านประธานนะครับเพื่อให้ได้ทบทวนครับว่า ตัวสไลด์ทั้ง3หน้านะครับที่ผมได้ขอเอาไว้จะสามารถนำมาประกอบการอภิปรายได้หรือไม่ผมเรียนย้ำท่านประธานนะครับว่าข้อมูลทั้งหมดที่ผมใช้นั้นผมนำมาจากเอกสารขาวคาดแดงครับตั้งแต่ปีงบประมาณ 2559 ถึงปัจจุบันครับ
ที่จริงท่านประธานชวนก็ได้มีการอธิบายชี้แจงไปแล้วนะครับ นั้นผมขออธิบายชี้แจงท่านพิจารณ์เพิ่มเติมอีกนะครับว่าการที่เอกสาร ถึงแม้ว่า เอกสารบางส่วนนะครับในของท่านที่เสนอขออนุญาตมานั้นจะเป็นเอกสารที่มีอยู่ใน สมุด ขาวคาดแดงของงบประมาณ ก็จริงแต่ว่าในการทำภาพประกอบต่างๆที่มีนั้น เจ้าหน้าที่ กองประชุม และก็ทาง ฝ่ายกฎหมายของสภาผู้แทนราษฎรได้มีการตรวจสอบดูอย่างละเอียดแล้ว ผมอยากจะเรียนท่านสมาชิกครับว่า ผมเองก็ ลำบากใจในเรื่องนี้มากนะครับ แต่เมื่อเจ้าหน้าที่อ้างเหตุผล อ้างข้อกฎหมายอ้างข้อบังคับประกอบ ผมก็ต้องยอมรับข้อเท็จจริง จริงๆแล้ว ประธานเนี่ยไม่อยากจะมีปัญหากับท่านสมาชิกหรอกครับ อะไรที่อนุญาตได้เราอนุญาตนะครับ คือในการจะอ้างว่า เอกสารพวกนี้ลงในเว็บไซต์อะไรแล้วก็ตาม แต่นอกจากข้อบังคับของเรา บังคับเอาไว้แล้วยังไม่พอนะครับ สถานีวิทยุกระจายเสียง และโทรทัศน์รัฐสภา มีพระราชบัญญัติ เขียนเอาไว้ชัดเจนนะครับในประเด็นนี้เจ้าหน้าที่ ก่อนพ้นบัลลังก์นี่ผมได้เชิญเจ้าหน้าที่ ที่เกี่ยวข้องไปหารือที่ห้องท่านประธานชวน นะครับผมไม่ได้ตัดสินใจโดยพลการเรียนท่านด้วยได้หารือกันอย่างรอบคอบแล้ว คือสถานีวิทยุและโทรทัศน์ ของรัฐสภานั้น มันมีข้อจำกัด นะครับถ้าหากว่าการออกอากาศไปการเผยแพร่ภาพเหล่านั้นไป มันเป็นเรื่องเสี่ยงเป็นเรื่องหมิ่นเหม่ นะครับ ที่จะไปเกี่ยวข้องกับสถาบันนั้น ไม่มีหลักประกันจากใครเลยนะครับที่ว่าสถานีวิทยุโทรทัศน์นั้นจะไม่ถูกปิด ตัวนี้คือสิ่งที่เจ้าหน้าที่เขาวิตกกังวลนะครับท่านฉะนั้น ผมอนุญาตประธานอนุญาตให้ท่านอภิปรายครับ อย่างของท่านสสผู้ทรงเกียรติ ท่านหนึ่งผมจำชื่อท่านไม่ได้ณัฐนันท์หรืออะไรนี่ฮะ ผม
ท่านณัฐิพัฒน์นะครับ
ใช่ ก็ไม่ได้อนุญาตเรื่องภาพหรือเรื่องเอกสารแต่การอภิปรายก็เปิดให้ท่านอภิปรายเพราะท่านอภิปรายเนี่ยท่านควบคุมตัวเองแต่ภาพที่ออกไปนี่ มันควบคุมไม่ได้แล้วนะครับท่านฉะนั้นเห็นใจเจ้าหน้าที่เห็นใจทางประธานด้วย
ครับท่านประธานก็
เปิดโอกาสให้ท่านอภิปรายได้เต็มที่ครับ
ด้วยความ เคารพครับที่ผมต้องเรียนปรึกษาเรียนถามท่านประธานอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เพื่ออยากจะเรียนถามว่าท่านประธานได้เห็นนะครับได้เห็นภาพสไลด์ด้วยตัวท่านเองแล้วหรือยังนะครับหรือว่าเป็นเพียงแค่เจ้าหน้าที่ที่ตรวจสอบเพราะว่าก็ในฐานะที่ท่านประธานเองก็เป็น
เชิญครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับเป็นผู้แทนราษฎรเหมือนตัวของกระผมนะครับ
ครับ
ผมก็เลยคิดว่าถ้าท่านประธานนะครับอาจจะลองได้ใช้ การวินิจฉัยอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อได้ดูในเนื้อหาเพราะผมก็ต้องเรียนย้ำต่อท่านประธานแหละครับว่า เนื้อหาทั้งหมดที่ปรากฏในแผ่นสไลด์ทั้ง3แผ่นนะครับเป็นการเอาข้อมูลมาจากเอกสารขาวคาดแดงทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ต้องเรียนย้ำว่าเอกสารขาวคาดแดงทั้งหมดก็ปรากฏอยู่ในเว็บไซต์ของสำนักงบประมาณนะครับก็ผมคิดว่าถ้าหากว่าท่านประธานจะยืนยันนะครับว่า ไม่สามารถที่จะให้ใช้สไลด์ดังกล่าวได้ก็เป็นสิทธิ์แล้วก็เป็นอำนาจนะครับของท่านประธานซึ่งผมก็ คงจะต้อง รับฟังนะครับแล้วก็เคารพต่อการตัดสินใจของท่านประธานนะครับแต่ผมก็เรียนทิ้งท้ายเอาไว้เท่านี้แหละครับว่าข้อมูลทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำแสดงนั้นก็มาจากเอกสารขาวคาดแดงครับ
ท่านประธานยืนยันในคำวินิจฉัยนะครับ
ครับท่านประธานที่เคารพครับ
เพราะได้เป็นบรรทัดฐานไว้แล้ว
ท่านประธานที่เคารพครับ ผม
ท่าน
ขออนุญาตประท้วงท่านประธานครับ ท่านประธานมีหน้าที่ขออนุญาตนะครับท่านประธานครับ
เชิญครับ ประท้วงผิดข้อบังคับข้อไหนครับ
ข้อที่ ประธานต้องควบคุมการประชุมนะครับ ในส่วนข้อที่9นะครับนะฮะดูแลกิจการควบคุมการเรียบร้อยในการประชุม นะครับแล้วก็การเรียบร้อยในการดูแลการประชุมเนี่ย รัฐธรรมนูญมาตราที่3นะครับระบุว่ารัฐสภาเนี่ยต้องปฏิบัติให้เป็นหน้าที่ให้เป็นตามรัฐธรรมนูญกฎหมายและหลักนิติธรรม เพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติและความ ผาสุกของประชาชน ท่านประธานบอกว่า ชี้แจงกับท่านพิจารณ์ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับบอกว่าเจ้าหน้าที่ได้อ้างกฎหมายต่างๆและเกรงว่าจะเกิดการกระทบกระเทือน ท่านประธานไม่ได้บอกเลยว่ากฎหมายมาตราอะไรครับ และกฎหมายอะไร ในการพิจารณางบประมาณ หน่วยงานทุกหน่วยงาน นะครับที่เป็นผู้รับงบประมาณ โดยหลักแล้ว จำเป็นที่จะต้องให้ฝ่ายนิติบัญญัติ ซึ่งฝ่ายเป็นฝ่ายตรวจสอบได้ตรวจสอบอย่างละเอียดเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติและความผาสุกของประชาชนตามรัฐธรรมนูญมาตรา 3และหลักนิติธรรม ในส่วนหลักนิติธรรมเนี่ยมีหลักๆ2หลักนะครับคือ1หลักความเสมอภาค และหลักความจำเป็น ในส่วนหลักความเสมอภาคเนี่ยก็คือว่า เมื่อมาอยู่ในเล่มนี้42มาตรา จะต้องสามารถตรวจสอบได้ทุกอันเพราะทุกหน่วยงานที่รับไปก็คือภาษีของประชาชน ดังนั้น เอกสารทุกอันผมยังไม่ได้เห็นเอกสารที่ท่านพิจารณ์เนี่ยได้ส่งให้ทางท่านประธานนะครับ แต่เมื่อเอกสารที่ออกมาเป็นเอกสารที่เผยแพร่ทั่วไปตามสื่อสาธารณะและพิมพ์เป็นเล่มที่เกิดขึ้นมาทำไมถึงจะต้องไม่ให้ ทางท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ในฐานะผู้แทนปวงชนประชาไทยในฐานะคนที่เป็นสมาชิกรัฐสภานะครับแล้วก็ได้ทำตามหลักนิติธรรมและตามรัฐธรรมนูญด้วย ท่านไม่ได้ชี้แจงเลยครับ ผมคิดว่าในการใช้ดุลพินิจตามข้อบังคับข้อที่69เนี่ยครับที่ท่าน60ประธานโทษนะครับ69นะครับ
69 วรรค 2ครับท่านครับ
69 วรรค 2นะครับ ที่จะให้อนุญาตท่านต้องไม่ใช่อนุญาตตามอำเภอใจนะครับอนุญาตต้องมีหลักด้วยว่าใช้กฎหมายอะไรแล้วมันขัดต่อหน้าที่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือไม่ และมันขัดต่อหลักนิติธรรมตามมาตรา 3หรือไม่ ไม่ใช่อะไรก็ได้นะครับท่านครับผมอยากให้ท่านทบทวน
ครับ เข้าใจแล้วครับ
อีกครั้งหนึ่งครับ
ผมเรียนชี้แจงที่ท่านประท้วงนะครับว่า ข้อบังคับข้อ 69 วรรค 2 ก็ชัดเจนอยู่แล้ว นะครับ และสถานีวิทยุกระจายเสียง และกิจการโทรทัศน์เขามีพรบคุ้มครองอยู่ เดี๋ยวท่านไปศึกษาอีกทีก็ได้ แต่วันนี้ประธานได้วินิจฉัยแล้วนะครับ คือไม่ได้ห้ามท่านสมาชิกจะอภิปราย ไม่ได้ห้ามท่านสมาชิกจะอภิปรายในการตรวจสอบ เพียงแต่ว่าห้ามเสนอภาพบางภาพ ที่มันหมิ่นเหม่ เท่านั้นครับ ฉะนั้น ประธานวินิจฉัยแล้วครับขอ
ท่านประธานขออนุญาตประท้วงครับ
ครับ
ตาม มาตรา 9 ในกรณีที่ท่านประธาน ต้องด้วยความเคารพนะครับไม่เป็นกลาง
ครับ
ผมรังสิมันต์ โรมบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะครับท่านประธานที่ต้องประท้วงเรื่องนี้เพราะผมเองก็เป็น ท่านหนึ่ง ที่ได้รับผลกระทบจากการวินิจฉัยของท่านประธาน และผมคิดว่าการวินิจฉัยของท่านประธานเนี่ย ตัดโอกาสที่พวกเราจะได้ชี้แจง แล้วถ้าเกิดว่าดูในสไลด์ถ้าที่ประชุมในห้องนี้ได้เห็น สไลด์ของเรามีแต่ตัวเลขนะครับมีแต่ในเรื่องของถ้อยคำที่เป็นไปตามกฎหมาย เป็นไปตามขาวคาดแดงซึ่งผมขออนุญาตอธิบายท่านประธานนิดเดียวได้ไหมครับก่อนที่ท่านประธานจะวินิจฉัยผมอยากให้ท่านประธานได้ทบทวน ผมมี4ประเด็นที่อยากจะเป็นเหตุเป็นผลนะครับในการชี้แจงนิดเดียวท่านประธาน การยื่นสไลด์ดังกล่าวนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของการยื่นเพื่ออภิปรายเป็นไปตามข้อบังคับการประชุม ซึ่งเป็นอำนาจของท่านประธานในการวินิจฉัย การยื่นสไลด์ตรงนี้นะครับข้อความดังกล่าวเนี่ยจะขัดหรือแย้งต่อข้อบังคับข้อ 69 หรือไม่เนี่ยซึ่งข้อบังคับข้อ 69 นะครับกล่าวสั้นๆง่ายๆก็คือว่า จะต้องไม่มีการเอ่ยถึง พระมหากษัตริย์โดยไม่จำเป็น ประเด็นก็คือว่าในสไลด์อย่างของผมเองนะครับผมขออนุญาตนิดเดียวเป็นแค่ตัวเลขแบบนี้ฮะท่านประธาน
จะให้ยืนยันการทำหน้าที่ควบคุมตัดสิน
นะครับ คำถามก็คือว่าผมไม่ได้เอ่ยถึงพระมหากษัตริย์ไม่มีคำว่าพระมหากษัตริย์แม้แต่คำเดียว การอภิปรายตรงนี้เป็นการอภิปรายเกี่ยวข้องกับส่วนราชการในพระองค์ ซึ่งการอภิปรายส่วนราชการในพระองค์เป็นหน่วยรับงบประมาณตามมาตรา 36 ที่เรากำลังพิจารณางบประมาณ คำถามก็คือว่าทำไมส่วนราชการในพระองค์ การอภิปรายตรงนี้ถึงขัดข้อบังคับข้อ 69 วรรค 2 ได้ทั้งที่ไม่ได้มีการเอ่ยถึงพระมหากษัตริย์โดยไม่จำเป็น
ท่านรังสิมันต์ครับมีท่านสมาชิ
ส่วนราชการในพระองค์เป็นหน่วยธุรการครับ ไม่เท่ากับพระมหากษัตริย์
กประท้วงครับ
ท่านประธานครับขออนุญาตประท้วงครับ
ผมเลยต้องเรียนกับท่านประธานว่าเรื่องนี้เป็นสิทธิหน้าที่ที่ผมจำเป็นต้องอธิบายให้พี่น้องประชาชนได้ทราบถึงเรื่องนี้
ครับ ท่านรังสิมันต์ครับ
การที่ผมขอนิดเดียวท่านประธานจะจบแล้วฮะ
ครับ
ผม
เพื่อให้ท่านประธานได้ ลองพิจารณานะครับถือว่าเป็นการอุทธรณ์ของผมแล้วกันท่านประธาน ผมสั้นๆนิดเดียวว่า
ท่าน ครับ
สิ่งที่ผมทำทั้งหมดเป็นไปด้วยตามกฎหมายซึ่งหน่วยรับงบประมาณที่ชื่อว่าส่วนราชการในพระองค์เนี่ยอยู่ในส่วนที่เราต้องทำหน้าที่
เดี๋ยวท่าน
ประเด็นก็คือว่าถ้าท่านทำแบบนี้จะยิ่งส่งผลเสียไม่ส่งผลดีต่อสถาบันใดๆเลยครับ จะยิ่งทำให้เกิดข้อครหาและตั้งคำถาม ไม่ใช่แค่ต่อส่วนราชการในพระองค์แต่ต่อ
เดี๋ ยวท่านรังสิมันต์ครับมีท่านสสประท้วงครับ เชิญท่านคารมครับ ประท้วง
ท่านประธานครับ ผมนายคารมพลพรกลาง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อ101ในฐานะ เป็นสมาชิกที่นั่งฟังการอภิปรายงบประมาณมา3 วัน มีข้อตกลงว่าวันนี้นี่ ผมประท้วงท่านประธานตามข้อ 9 การควบคุม การประชุมประธาน ผมก็พยายามอยู่ว่าท่านเป็นกลางหรือท่านเอียงไหนไหม ประเด็น2คือว่าถ้าเราไม่เชื่อประธานประธานตัดสินใจไปแล้วนี่จะเชื่อใคร การตัดสินใจของประธานในการบอกว่าท่านทำหน้าที่ถูกต้องแล้วและยืนยันว่าอะไรที่ทำได้หรือไม่ได้แล้วท่านก็ต้องเดินหน้าผมจึงยังยืนยันว่า ท่านต้องทำหน้าที่ให้เข้มแข็งครับท่านต้องเข้มแข็งกว่านี้ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับแต่ว่าที่จริงแล้วผมก็เปิดโอกาสให้ท่านสมาชิกได้ประท้วงแล้วก็ให้ท่านสอบถามผมก็ชี้แจง ก็อยากจะเรียนท่านสมาชิกครับว่า ประเด็นนี้นี่ ประธานได้วินิจฉัยแล้วนะครับถือว่าเป็นเด็ดขาดแล้ว ฉะนั้นจะโต้แย้งกันด้วยเหตุผลเราก็อธิบายกันได้แล้ว ฉะนั้นผมขออนุญาต เรื่องนี้จบนะครับเชิญท่าน พิจารณ์จะอภิปรายต่อไหมครับท่านจะอภิปรายไหมครับ
ครับท่านประธานครับขอบพระคุณนะครับที่ท่านได้วินิจฉัยผม นะครับรับฟังด้วยความเคารพนะครับแต่ว่า ไม่แน่ใจว่าข้อบังคับมันอนุญาตหรือเปล่าถ้าผมจะบอกให้ท่านประธาน ถอนคำพูด ท่านประธานครับเมื่อสักครู่ท่านประธานใช้คำว่าเอกสารที่ผมจะแสดงเนี่ยหมิ่นเหม่ผมย้ำท่านประธานเป็นครั้งที่3ครับว่าเอกสารที่ผมนะครับจะแสดงนั้นเป็นเนื้อหานะครับแล้วก็เป็นตัวเลขเป็นข้อมูลจากเอกสารขาวคาดแดงนะครับที่ปรากฏอยู่ใน เว็บไซต์ของสำนักงบประมาณนะครับดังนั้นเนี่ยเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับไม่มีความหมิ่นเหม่แต่อย่างใดแต่อย่างไรก็ตามผมต้องรับฟังและเคารพในการตัดสินใจของท่านประธานนะครับแต่ผมเรียนย้ำท่านประธานครับ ว่าไม่มีอะไรหมิ่นเหม่นะครับจากเอกสารที่ผมจะแสดงนะครับเอาละครับท่านประธานครับผมขออนุญาต
เชิญท่านอภิปรายเลยนะครับ
นะครับ
ครับ
เริ่มต้นการอภิปรายนะครับสำหรับมาตราที่36นะครับงบประมาณในส่วน ราชการในพระองค์นะครับปีนี้ได้รับจัดสรรทั้งสิ้น 8,761 ล้านบาท ลดลงนะครับจากที่เคยตั้งไว้เมื่อปีงบประมาณที่แล้ว2564นะครับ220 ล้านบาทหรือประมาณ 2% ซึ่งตัวผมเองนะครับได้สงวนคำแปรยติขอปรับลดงบประมาณในส่วนนี้ลง 1,500 ล้านบาทครับท่านประธาน โดยผมจะขอนะครับใช้เวลาที่จะอภิปรายนะครับถึงเหตุผลที่ไปที่มาอย่างนี้ครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับตอนที่เราพิจารณางบประมาณในปี 2564 นะครับตัวผมเองก็ได้เป็นกรรมาธิการครับแล้วก็ได้พิจารณา งบประมาณในส่วนของ ส่วนราชการในพระองค์ด้วยนะครับและผมก็จำได้เป็นอย่างดีครับว่าเมื่อตอนถึงคิวลำดับที่จะเป็นการชี้แจงของหน่วยงานนะครับ ก็ไม่ได้มีผู้แทนจากหน่วยงานมาชี้แจงแล้วก็เป็นท่านผู้อำนวยการสำนักงบประมาณนะครับที่ชี้แจงแทนซึ่ง การชี้แจงก็ต้องเรียนว่าเป็นการตอบคำถามเพียงสั้นๆครับ ในปีนั้นนะครับกรรมาธิการสัดส่วนของพรรคก้าวไกลได้ตั้งคำถามเรียบง่ายครับท่านประธานว่าเหตุใดงบประมาณของส่วนราชการในพระองค์นั้นจึงสูงขึ้นทุกปีนะครับโดยเฉพาะในปี 2564 นะครับที่สูงขึ้นมาก เป็นช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเท่านั้นนะครับ ซึ่งทางสำนักงบประมาณก็ตอบเพียงสั้นๆครับว่าเกิดจากการโอนงบบุคลากรมาจาก กระทรวงกลาโหมนะครับทางกรรมาธิการก็สอบถามต่อครับว่า เหตุใดจึงเป็นเช่นนั้นนะครับในเมื่อเรายังพบเห็นนะครับว่าในกระทรวงกลาโหมยังมีงบประมาณอยู่ประมาณ 1,200 ล้านบาทซึ่งเป็นงบที่ สนับสนุนนะครับในการถวายความอารักขาถวายความปลอดภัย โดยก็ได้ขอเอกสารชี้แจงในรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับถึงในรายละเอียดของงบประมาณในส่วนนี้ซึ่งก็เป็นการขอเอกสารเพิ่มเติมที่ไม่แตกต่างอะไรกับการขอเอกสารนะครับในชั้นกรรมาธิการที่จะขอกับหน่วยงานอื่นๆ ทางสำนักงบประมาณนะครับก็ได้บอกว่าที่ผ่านมานั้นไม่มีการทำเอกสารชี้แจงนะครับแต่ก็จะจัดทำให้ ซึ่งก็ต้องเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับว่าถึงวันนี้แล้วนะครับ ก็ยังไม่เคยได้รับเอกสารชี้แจงแม้แต่หน้าเดียวครับ พอมาถึงปีนี้ครับในช่วงการพิจารณางบประมาณผมก็ได้ทราบมานะครับว่า ทางผู้อำนวยการสำนักงบประมาณก็จะเป็นตัวแทนในการตอบคำถามของส่วนราชการในพระองค์เหมือนเดิมซึ่ง ผมก็รู้สึกห่วงใยครับท่านประธานในตอนนั้นเนี่ยที่ผมต้องห่วงใยเพราะว่าปีนี้เป็นปีที่ไม่ปกติ ปีงบประมาณนี้ประเทศอยู่ในสภาวะ ที่มีปัญหาทางการคลัง อยู่ในสภาวะที่กำลังประสบปัญหาทางเศรษฐกิจอันเนื่องมาจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 และในสภาวะที่การจัดเก็บภาษีการจัดเก็บรายได้ของรัฐน่าจะไม่เป็นไปตามเป้าครับ ดังนั้นการใช้ภาษี จากพี่น้องประชาชนทุกบาททุกสตางค์ต้องโปร่งใสต้องตรวจสอบได้ครับ แต่สิ่งที่สำนักงบประมาณนะครับ ได้ชี้แจงในครั้งนี้ก็เป็นเพียงการชี้แจงเพียงปากเปล่า โดยให้ข้อมูลครับว่า ส่วนราชการในพระองค์มีบุคลากร 14,275 ตรา และใช้งบประมาณด้านบุคลากร 8,098 ล้านบาทหรือคิดเป็น 92% ของงบประมาณที่ได้รับจัดสรรทั้งหมด ท่านประธานครับ ผมต้องเรียนว่าจากการชี้แจงนะครับของทางสำนักงบประมาณนั้น ผมคิดว่ามีปัญหาแล้วก็มีประเด็นที่จะต้องการความกระจ่างเพิ่มเติมครับแล้วผมต้องเรียนว่า ผมไม่เชื่อนะครับในข้อมูลที่สำนักงบประมาณชี้แจงมา แล้วก็เป็นเหตุผลที่ผมต้องขอปรับลด ผมไล่เรียงอย่างนี้ครับท่านประธาน ผมไปย้อนดูนะครับซึ่งจริงๆผมจะมีสไลด์ที่จะแสดงให้เห็นนะครับว่าที่ผมไปย้อนดูในเอกสารขาวคาดแดงนะครับย้อนหลังตั้งแต่ปี 2559 นะครับไล่เรียงมา ในปี 59 และปี 60 ครับเป็นปีงบประมาณที่เรายังไม่มีการออกพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการในพระองค์พุทธศักราช 2560 นะครับ ในปีงบประมาณ 60 นั้นนะครับผมพบครับว่าภายใต้ 3 หน่วยงานหลักซึ่งปัจจุบันนี้ได้ย้ายไปอยู่ภายใต้ส่วนราชการในพระองค์แล้วนะครับได้แก่สำนักพระราชวังครับปี 60 นั้นมีงบประมาณอยู่ 3,400 กว่าล้านบาทสำนักราชเลขาธิการ 500 กว่าล้านบาท กรมราชองครักษ์ 800 กว่าล้านบาท โดยทุกหน่วยงานนะครับที่ผมเรียนนั้นในเอกสารขาวคาดแดงมีการระบุถึงรายจ่ายชัดเจนครับว่าจ่ายเงินเดือนบุคลากรเท่าไหร่ ค่าสาธารณูปโภคเท่าไหร่ เช่ารถกี่คัน ถวายเงินอุดหนุนเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในพระองค์กี่บาทมีระบุชัดเจนครับ แล้วทำไมล่ะครับท่านประธาน ตั้งแต่เอกสารงบประมาณขาวคาดแดงของปีงบประมาณ 2561 จึงถึงปัจจุบัน สำนักงบประมาณจึงแสดงข้อมูลเหลือแค่เพียงบรรทัดเดียว ในชั้นกรรมาธิการนะครับแทนที่จะชี้แจงด้วยเอกสารที่มีรายละเอียดเพิ่มเติม ก็ยังคงเป็นบรรทัดเดียวแล้วก็เป็นเพียงการอธิบายด้วยวาจาเพียงสั้นๆนี่เป็นคำถามนะครับที่สำนักงบประมาณต้องชี้แจงครับ ท่านบกพร่องต่อหน้าที่ในการจัดทำเอกสารงบประมาณหรือไม่ เพราะในอดีตย้อนกลับไปดู 2557 58 59 ล้วนแล้วแต่มีรายละเอียดของงบประมาณทั้งสิ้นครับ ถ้า ไม่สามารถชี้แจงเป็นเอกสารได้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตที่จะตั้งข้อสงสัยแล้วก็ไม่เชื่อในคำชี้แจงของสำนักงบประมาณไว้ก่อนครับท่านประธานเพราะเมื่อเราดูตัวเลขนะครับ ต้องเรียนครับว่างบประมาณปีนี้ 8,700 กว่าล้านบาทถ้า 92% นั้นเป็นงบบุคลากรทั้งหมดนั่นแปลว่าส่วนราชการในพระองค์นั้นจะเหลืองบประมาณเพื่อใช้จ่ายในการปฏิบัติงานเพียงแค่663 ล้านบาทซึ่งไม่สมเหตุสมผลครับท่านประธานเพราะอะไรครับเมื่อเราไปดูในปีงบประมาณ 2560 นะครับลำพังสำนักพระราชวังครับมีการใช้จ่ายงบประมาณเพื่อปฏิบัติงานถวาย ความสะดวกแด่พระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ 1,700 กว่าล้านบาทครับซึ่งเป็นงบประมาณที่ไม่ได้รวมงบบุคลากรเลย ถ้าหากว่าตัดนะครับรายจ่ายที่เกี่ยวกับค่าสาธารณูปโภคค่าเช่ารถนะครับ ก็จาก 1,700 นั้นจะเหลือประมาณ 1,200 ล้านซึ่งจะเป็นเงินอุดหนุนต่างๆยกตัวอย่างครับท่านประธานตามเอกสารข้าวขาดแดงปี 2560 นะครับเป็นเงินอุดหนุนเพื่อเป็นค่าใช้จ่าย ในพระราชฐานที่ประทับ ค่าใช้จ่ายในพระองค์เป็นเงินอุดหนุนเงินปีของพระบรมวงศานุวงศ์เป็นค่าใช้จ่ายในการปรับปรุงพระราชฐาน สรุปแล้วครับท่านประธานครับในปี 2560 นะครับ แค่สำนักพระราชวังเพียงแค่หน่วยงานเดียวใช้งบประมาณในการปฏิบัติงาน 1,700 ล้านบาท แต่พอมาปี 2565 ครับ จากคำชี้แจงของสำนักงบประมาณ กลายเป็นงบสำหรับการดำเนินการนั้นเหลือเพียงแค่663 ล้าน ดังนั้นผมยืนยันครับท่านประธานว่าข้อมูลนี้ผมคิดว่าเชื่อถือไม่ได้ครับ เมื่อเป็นเช่นนั้นครับผมจึงต้องขอเสนอเพื่อปรับลดงบประมาณ 1,500 ล้านบาทโดยผมอาศัยข้อมูลนะครับและการคำนวณเท่าที่ผมมีอยู่คืออะไรครับท่านประธาน ผมกลับไปดูตัวเลขครับของงบประมาณเมื่อปี 2563 เพราะเป็นปีนะครับงบประมาณที่เกิดขึ้นหลังจากการมีออกพระราชกำหนดโอนกำลังพลครับ ในปีนั้นส่วนราชการในพระองค์ได้รับงบประมาณ 7,685 ล้านบาท จากปีนั้นเป็นปีฐานครับหากตัดลดนะครับหรือปรับลดลงเท่ากับงบประมาณแผ่นดินในปี 2565 นี้คือ 5.66% ตามสัดส่วนนะครับจะทำให้งบประมาณในภาพรวมของปี 2565 สำหรับส่วนราชการในพระองค์นั้นอยู่ที่ 7,250 ล้านบาทครับเท่ากับปรับลดลง 1,500 ล้านบาท ดังนั้นผมยืนยันครับท่านประธานหากว่าสำนักงบประมาณนะครับไม่สามารถที่จะชี้แจงด้วยเอกสารถึงที่ไปที่มาอย่างที่ผมได้กล่าวเรียนไปแล้วนะครับผมก็ต้องขอยืนยันที่จะปรับลดตามนั้นครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับ